มันอาจเป็นปัญหาหมักหมมมานานแล้ว แล้วยังไม่ได้แก้ไข เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพลั้งปากพูดถึงเรื่องนั้นขึ้นมา แน่นอนก็จะกลายเป็นชนวนทำให้ทั้งสองคนทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างง่ายดาย ก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงที่มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน ทั้งสองคนคงพากันขุดคุย ปัญหาต่างๆที่เคยหมักหมมเอาไว้ ขึ้นมาพูดจนหมด แล้วก็ทำให้ทั้งสองคนได้รู้ว่า ที่ผ่านมาทั้งสองคนต่างเก็บความรู้สึกไม่ดีต่อกันไว้มากมาย งั้นเราก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะมันรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ไม่สนิทใจต่อกันอีกแล้ว ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ โปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงาน และท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณ และซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายนค่ะ คุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว หรือผู้ที่สิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีตุลเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลเรื่องมีอยู่ว่า ราศีตุลบางคนอยู่ในสถานะบทบาทเป็นผู้นำชีวิตคนรัก บางทีการอยู่ในบทบาทนี้ เพราะคุณถูกมัดมือชกก็ได้นะคะ ถึงคุณไม่อยากอยู่ในบทบาทนี้ แต่ก็เจอสถานการณ์บังคับให้คุณต้องเป็น ไม่สามารถปฏิเสธ และเมื่อคุณเป็นผู้นำชีวิตคนรัก แต่ไหนแต่ไรมาจนถึงวันนี้ คุณก็มีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตเขา คอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูคนรักตามศักยภาพหรือตามฐานะของชาวราศีตุลแต่ละคนนะคะถ้าราศีตุลคนใดมีศักยภาพสูงการงานดีฐานะดีคุณก็สามารถดูแลคนรักให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่ถึงแม้ว่าราศีตุลบางคนต่อให้คุณอยู่ในสภาวะการเงินฝืดเคืองแต่ในเมื่อว่าคุณถูกมัดมือชกให้อยู่ในบทบาทเป็นผู้นำชีวิตคนรักถึงอย่างไรคุณก็ดิ้นรนหาเงินมาช่วยเหลือเกื้อกูลคนรักจนได้ก็เพราะว่าคุณรักเขา ยิ่งคุณดูแลคนรักมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คุณมีความผูกพันกับคนรักเท่านั้นถ้าคนรักมีจิตสำนึกในบุญคุณป่านนี้คุณคงไม่ทุกข์ใจนะคะแต่วันนี้ที่คุณต้องทุกข์ใจเพราะคนรักสร้างปัญหาและปัญหาในความรักก็มี108นะคะเอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงของชาวราศีตุลแต่ละคนนะคะในความคิดของชาวราศีตุลคุณอยากสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นและมั่นคงเพราะคุณจริงจังกับคนคนนี้มากอยากอยู่ร่วมกันจนถึงบั้นปลายชีวิตแต่แล้วคุณก็ผิดหวังเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแทนที่ราศีตุลบางคนจะมีความสุขแต่แล้วคุณก็ได้ไพ่หอคอยถล่มค่ะหมายถึงว่าราศีตุลบางคนเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเกิดจากคนรักนี่แหละเป็นคนสร้างเรื่องอาทิเช่นราศีตุลบางคนพลั้งเผลอมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักทั้งที่สถานการณ์อาจเป็นเพียงแค่พูดผิดหูกันเท่านั้นเองแต่คำบางคำที่พลั้งปากพูดออกมามันไปเสียดแทงใจกันจนยับยั้งอารมณ์ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นไฟลามทุ่งเกิดปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันหรือราศีตุลบางคนบังเอิญไปเห็นพฤติกรรมไม่ดีของคนรักเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวจนคุณของขึ้นแล้วก็ยับยั้งอารมณ์ไม่ได้ก็เลยต้องปล่อยเป็นไปตามสถานการณ์และถ้าหากว่าไม่ยอมกันในที่สุดทั้งคู่ก็เกิดมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าอันที่จริงแล้วในช่วงปลายปีเดือนธันวาคมนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลแห่งความสุขแล้วนะคะแต่ถ้ายังคงทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะทำลายบรรยากาศแห่งความสุขบรรยากาศดีๆในช่วงเวลาแห่งความสุขถ้าราศีตุลและคนรักคำนึงถึงบรรยากาศแห่งความสุขแม้ว่าคุณจะโกรธโมโหกันแค่ไหนก็ควรจะกดอารมณ์ข่มความรู้สึกลงก่อนวางเรื่องบาดหมางใจลงก่อนแล้วก็เข้าสู่การปรองดองอย่าหยิบยกเอาเรื่องนั้นมาพูดอย่างน้อยก็ให้ผ่านในช่วงสิ้นปีและในช่วงเทศกาลปีใหม่ไปก่อนทำได้ไหมคะชาวราศีตุลถ้าหากว่าปมประเด็นปัญหาที่ทำให้เกิดบาดหมางใจกันรุนแรงจนถึงขั้นคุณวางปัญหาลงไม่ได้เพราะว่าคุณรู้สึกเจ็บลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจ ดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่าราศีตุลบางคนโกรธคนรักมากจนถึงขั้นไม่อยากจะมองหน้าเขาดังนั้นคุณจึงขอเว้นระยะห่างความสัมพันธ์ทั้งที่ภายในใจลึกๆคุณเสียใจมากด้านมาทะเลาะกันเดือนสุดท้ายของปีซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขแต่ถ้าย้อนนึกถึงปัญหามันอาจเป็นปัญหาหมักหมมมานานแล้วแล้วยังไม่ได้แก้ไขเมื่อไหร่ก็ตามถ้าพลั้งปากพูดถึงเรื่องนั้นขึ้นมาแน่นอนก็จะกลายเป็นชนวนทำให้ทั้งสองคนทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างง่ายดายก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงที่มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันทั้งสองคนคงพากันขุดคุยปัญหาต่างๆที่เคยหมักหมมเอาไว้ขึ้นมาพูดจนหมดแล้วก็ทำให้ทั้งสองคนได้รู้ว่าที่ผ่านมาทั้งสองคนต่างเก็บความรู้สึกไม่ดีต่อกันไว้มากมายงั้นเราก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะมันรู้สึกตะขิดตะขวงใจไม่สนิทใจต่อกันอีกแล้วถ้าหากว่าเวลานี้ราศีตุลบางคนจำเป็นต้องเว้นระยะห่างความสัมพันธ์จึงทำให้คุณต้องมาคิดไต่ตองตึกตรองถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าคนรักมีความหมายในชีวิตคุณแค่ไหนคิดย้อนไปถึงในอดีตวันแรกที่คบกันและตลอดระยะเวลาของการคบกันมันมีค่ามากแค่ไหนเมื่อคุณคิดไต่ตองตึกตองดีแล้วแล้วให้น้ำหนักใส่ใยความผูกพันที่มีต่อกันยิ่งถ้าหากว่าราศีตุลคุณอยู่ในบทบาทดูแลคนรักคุณจึงผูกพันกับคนรักมากถ้าคุณจะปล่อยมือจากคนรักคุณจะทิ้งขว้างเขาได้ไหมเพราะทั้งชีวิตของเขาก็มีคุณนี่แหละที่ได้พึ่งพาอาศัยสุดท้ายชาวราศีตุลคะมีสองทางให้ราศีตุลเลือกเส้นทางแรกถ้าคุณตัดใจจากคนรักไม่ได้ทิ้งเขาไม่ลงถึงคุณจะโกรธคนรักแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วก็เป็นสถานการณ์บังคับให้คุณต้องกลับไปคืนดีกับคนรักส่วนเส้นทางที่สองถ้าราศีตุลคิดว่าคนรักทำกับคุณเกินไปแล้วทั้งที่คุณมีความดีท่วมหัวเขาเลยทีเดียวก็เพราะว่าคุณดูแลเขานี่คะทำไมจะพูดคำนี้ไม่ได้แล้วคนรักยังบังอาจไม่สำนึกในบุญคุณแถมยังทำให้คุณผิดหวังเสียใจแน่นอนคุณจะไม่ให้อภัยเขาแถมคุณยังคิดว่าในเมื่อว่าเขาไม่ดีกับคุณก็สมควรแล้วที่เขาต้องได้เจอกรรมเอาละชาวราศีตุลเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีตุลว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีตุล Healing Family Issues เทพคิวปิดแนะนำชาวราศีตุลว่า ขอให้คุณมองปัญหาทำนองว่าเกิดความขัดแย้งกันภายในครอบครัวเหตุผลก็เพราะว่าสายใยความผูกพันระหว่างราศีตุลกับคนรักเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งและแน่นแฟ้นต่อให้โกรธกันแค่ไหนก็ตามก็ทิ้งกันไม่ลงและทุกครั้งที่คุณหันไปมองหน้าคนรักคุณก็อดใจอ่อนไม่ได้สุดท้ายแล้วอาจารย์หวังว่าคุณทั้งสองคนจะได้ร่วมฉลองเทศกาลปีใหม่ร่วมกันนะคะเอาละราศีตุลถ้าหากว่าคุณยังไม่เลิกเราจะมาดูกันใหม่ในปีหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีตุลในปีหน้านะคะ